เศรษฐีวัย 73 ยกสมบัติให้นักศึกษาฝึกงาน แลกกับคำว่าลุงขา ก่อนจบชีวิตด้วยเชือกฟาง ณ บ้านหลังใหญ่ย่านทองหล่อ ตาเฒ่าประจวบวัย 73 ปีเจ้าของธุรกิจขายส่งอะไหล่รถยนต์อันดับหนึ่งของภาคกลาง เงินแม่งไหลมาเทมารวยจนยุงยังไม่กล้ากัดเพราะกลัวโดนฟ้องกลับ มีรถเบนซ์3คันบ้าน4หลังโกดังอะไหล่10กว่าแห่งทองเต็มตู้นิรภัย แต่มันก็แค่ของเล่นเพราะตาประจวบโคตรเหงา เมียรักตายไปเมื่อ 20 ปีก่อนด้วยโรคเบาหวานกำเริบ หลังดูซีรีส์เกาหลีจบ3เรื่องรวด ไม่มีลูกไม่มีหลาน ไม่มีใครจะกอดตอนฝนตก มีแค่หมาไทยพันธุ์ผสมตัวหนึ่งชื่อแม่มึง ที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่ยังหนุ่มเพราะเวลาเรียกแล้วสะใจ แม่มึงมากินข้าวเว้ย จนวันหนึ่งตาประจวบหันไปดูเงาตัวเองในกระจก เห็นแต่ตีนกาฝ้าขึ้นขนจมูกยาวกว่าขนตา แล้วพูดกับตัวเองว่า กูไม่อยากตายแบบเหงาๆว่ะ เลยออกไอเดียสุดล้ำเปิดรับนักศึกษาฝึกงานด้วยเหตุผลเพื่อพัฒนาองค์กรและปลุกไฟคนรุ่นใหม่ แต่ลึกๆคือเพื่อปลุกอวัยวะที่นอนตายไปนานให้กลับมาขยับอีกครั้ง เปิดเทอมไม่ทันถึงอาทิตย์นางมีมี่ก็เดินเข้ามาในออฟฟิศ หญิงสาววัย 22 ปีเอกบัญชีมหาลัยเปิดใหม่ที่ไม่มีใครรู้จัก แต่มาในชุดฝึกงานที่แม่งดูเหมือนชุดพริตตี้แจกใบปลิว เสื้อเชิ้ตรัดจนกระดุมแทบปลิว กระโปรงรัดจนเวลาเดินต้องเดินเหมือนหุ่นยนต์เต้น cover นมล้นก้นเด้ง ตาประจวบถึงกับกลืนน้ำลายดังเอื้อก เหมือนคนกินก๋วยเตี๋ยวตอนติดคอ ลุงขาหนูทำเอกสารหาย เสียงมีมี่หวานเจี๊ยบแต่โทนแหลมแทงแก้วหู ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวลุงซื้อเอกสารใหม่ทั้งออฟฟิศเลยก็ได้ และนั่นคือวันที่ออฟฟิศเริ่มกลายเป็นโรงงานดูดเงิน จากเด็กฝึกงานธรรมดา กลายเป็นผู้ถือหุ้นในใจลุงภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ มีมี่ยิ้มหวานตาหวานแต่ปากไว ลุงขาหนูอยากทำโปรเจกต์ใหญ่ๆข้าจะได้ฝึกฝีมือ ตาประจวบพยักหน้าทำเลยลูกลุงเชื่อใจลูก แต่ไม่ได้ดูเลยว่ากระโปรงนั่นแม่งสั้นจนเห็นยันคำสักตรงต้นขาว่าแดกไม่ยั้ง หลังเลิกงานวันแรกมีมี่เดินไปแตะไหล่ตาประจวบเบาๆแล้วพูดว่า ขอบคุณนะคะลุงหนูรู้สึกเหมือนได้บ้านใหม่เลย ตาประจวบยิ้มกว้างน้ำตาแทบไหล แต่ไม่รู้เลยว่านั่นคือประโยคเดียวกับที่มีมี่พูดกับเศรษฐีอีก4คนก่อนหน้านี้ วันอาทิตย์แดดเปรี้ยง ตาประจวบนั่งเช็ดล้อเบนซ์หน้าบ้านด้วยความสุข นึกถึงเมื่อเช้ามีมี่เรียกลุงจ๋าแล้วแกล้งสะดุดล้มใส่ตัก โอ้โหสวรรค์มีจริง แต่ลุงสั่งเพื่อนบ้านข้างๆที่แก่พอๆกันแต่ไม่มีมโน เลยเดินมาจุดธูปเตือนกลางแดด ไอ้จวบกูบอกมึงตรงๆเลยนะ มึงกำลังโดนมันปั่น นมของแท้แม่งไม่เด้งขนาดนั้น ถ้าเด้งขนาดนี้ต้องไปถามหมอเมธีคลินิกแล้วเว้ย ตาประจวบหันมาหน้าตึงแล้วตอบอย่างคนไม่กลัวเสียหน้า กูรู้แต่กูไม่แคร์ กูมีความสุขเว้ย อย่างน้อยกูก็ได้ตื่นมามองนมไม่ใช่มองหมา ลุงสั่งได้แต่ถอนหายใจเหมือนสั่งข้าวแล้วเจอแมลงสาบ แต่ไม่อยากเรื่องมากเพราะหิว เขารู้ดีว่าเพื่อนตัวเองนี่โง่แบบมีความสุข ซึ่งแม่งอันตรายกว่าความโง่แบบธรรมดาหลายเท่าตัว หลังจากเข้าฝึกงานได้ไม่ถึงเดือนมีมี่เริ่มแสดง skill ขออย่างน่ารักระดับเทพ เริ่มจากเบาๆ ลุงขาหนูอยากมีมอเตอร์ไซค์ไว้ขี่ไปฝึกงานค่ะ สิ้นประโยคเย็นวันนั้นตาประจวบพามีมี่ไปเลือกบิ๊กไบค์สีชมพูวิ้งราคาแพงกว่ารถกระบะ2 คัน อาทิตย์ถัดมา ลุงขาหนูไม่มีสร้อยทองเลยเวลาไปทำงานหนูดูไม่มีราศีได้สร้อย4 บาทพร้อมจี้รูปหัวใจ เดือนต่อมา ลุงขาหนูไม่มีที่พักใกล้ที่ฝึกงานเลยอะ มาอยู่บ้านลุงสิลูกจะได้ดูแลกัน อุ๊ยหนูเกรงใจ งั้นลุงซื้อคอนโดให้หนูเถอะหนูอยู่คนเดียวสบายใจกว่า ตาประจวบยิ้มแห้งๆเหมือนโดนตบเบาๆแล้วบอก เอาไปเลยลูกลุงเห็นเธอมีความสุขลุงก็อิ่มใจแล้ว อิ่มเหี้ยอะไรไม่รู้ แต่บัตรเครดิตลุงหมดวงเงินไป3 ใบแล้ว ทุกค่ำคืนบ้านตาประจวบกลายเป็นผับลับเฉพาะกิจ มีมี่พาเพื่อนสาวเพื่อนตุ๊ดเพื่อนเกย์และเพื่อนที่ไม่รู้เพศแน่ชัดมาปาร์ตี้ แสงไฟวับวับวิบวับ เบสกระแทกพื้นจนหมาแม่มึงต้องหนีไปนอนที่บ้านลุงสัง ตาประจวบนั่งดูอยู่เงียบๆมุมบ้านเหมือนยามกลางห้าง บางครั้งโดนเพื่อนมีมี่ชนแก้ว ลุงขามาดื่มด้วยกันสิ เอาชนแก้ว แล้วก็ชนจริงชนจนแก้วคริสตัลนอร์เวย์ราคา 4,000 แตกในมือแบบสดๆ มีมี่เดินเข้ามายิ้มหวานหอมแก้มลุงหนึ่งฟอดแล้วกระซิบ ลุงอย่าคิดมากนะ หนูเรียกว่าคลายเหงาแบบรวมหมู่ค่ะ เออก็ได้ลูกขอแค่คืนนี้เธออยู่กับลุงพอ มีมี่พยักหน้าแล้วบอก โอเคค่ะเดี๋ยวหนูนอนห้องข้างล่างกับเพื่อนนะ ลุงฝันดีนะ แล้วก็เดินจากไปพร้อมเสียงหัวเราะดังลั่นกับคำว่า เฮ้ยใครเอาวอดก้ากูไปวะ ลุงนั่งเงียบถอนหายใจยาว อย่างน้อยคืนนี้กูก็ได้จับนมก่อนนอน แค่แป๊บเดียวแต่กูก็ได้ มีมี่นั่งตักลุงบนโซฟาหนังแท้ราคา 70,000 ที่ตอนนี้เลอะคราบมะม่วงน้ำปลาหวาน เธอเอียงคอใส่ฟิลเตอร์น่ารักในชีวิตจริง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงใสเหมือนนมเปรี้ยวมีวันหมดอายุ ลุงขาหนูอยากฝึกงานอย่างจริงจังสักที หนูขอเปิดบริษัทเล็กๆในนามลุงนะคะ หนูจะได้เรียนรู้การบริหารจริงๆ ตาประจวบยิ้มแก้มปริเหมือนโดนขูดหวยตรงเป้า เอาสิลูกลุงเชื่อใจลูกลูกเก่ง จริงๆลุงไม่ได้สนใจสนแต่นม2 อาทิตย์ผ่านไปมีมี่จ้างเพื่อนมาเป็นพนักงานบริษัทใหม่4 คน 1 คนทำบัญชีแต่จบแฟชั่นดีไซน์ 1 คนทำการตลาดแต่พูดไทยไม่ชัด อีก2 คนไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนอกจากเปิด TikTok Live ขายของปลอม ตาประจวบเริ่มงงแต่ก็ยังให้เงิน เพราะเวลางงมากๆแล้วมีมี่ก็มักจะนั่งลงบนตักแล้วกระซิบ ลุงอย่าคิดมากนะหนูรักลุงที่สุด ใช่ลุงไม่คิดมาก แต่ธนาคารคิดแทน แล้วเรียกหนี้มาเลย ผ่านไป3 เดือนจากเศรษฐีอะไหล่เงินล้าน ลุงประจวบเหลือแต่เศษเหล็กในใจและหนี้สินก้อนโต ที่ใหญ่กว่านมมีมี่เวลานอนคว่ำ บ้านหลังโตเริ่มมีป้ายประกาศขายด่วนเจ้าของจะโดดตึก รถเบนซ์ถูกลากออกไปต่อหน้าลุงอย่างกับฉากในละครเย็น ที่ดินเริ่มโดนฟ้องร้อง หมาแม่มึงก็หนีไปอยู่กับลุงสังเพราะทนเสียงเพื่อนมีมี่ไม่ได้ วันหนึ่งตาประจวบทักแชทไปหามีมี่ น้ำตาคลอแล้วพิมพ์ไปว่า มีมี่จ๋าเราเริ่มต้นกันใหม่ได้นะลูกลุงไม่โกรธเลย มีมี่อ่านแล้วตอบกลับมา เออลุงหนูไปฝึกงานต่อที่ดูไบ อะไรอะไรที่นี่มันอึดอัด แล้วเธอก็หายหัวไปเลยติดต่อไม่ได้เลย หลังจากที่บ้านโดนยึดลุงไปเช่าแฟลตราคาถูกอยู่ โทรศัพท์เก่าๆเครื่องเดียวในมือกลายเป็นที่ระบายความรู้สึกของคนแก่หมดใจแต่ไม่หมดหวัง ลุงส่งข้อความทุกวัน ลุงไม่โกรธนะลูกลุงแค่อยากรู้ว่าเธอสบายดี ลุงคิดถึงวันที่เราหัวเราะด้วยกันจำได้ไหมลูก แม้ตอนนี้ลุงไม่มีอะไรเหลือแต่ลุงยังรักเธอเหมือนเดิมนะ ทุกข้อความส่งไปแล้วขึ้นอ่านแล้วบ้างไม่อ่านบ้าง จนวันหนึ่งมีข้อความตอบกลับมาเพียงหนึ่งเดียว เบอร์นี้เจ้าของตายแล้วค่ะ ลุงจ้องจอนิ่งรู้สึกเหมือนถูกเอาขวานมาฝังกลางอก ร้องไห้จนหมอนชุ่ม และหมอนก็โดนยึดไปในอาทิตย์ถัดมาเพราะลุงลืมจ่ายค่าแฟลต เย็นวันหนึ่งหลังจากฝนตกกระหน่ำซัดเหมือนกรรมที่ย้อนมาตบหน้า ลุงประจวบนั่งจิบเหล้าขาวข้างแฟลตเก่าๆ กับคนที่ยังเหลืออยู่คนเดียวในชีวิตลุงสัง ลุงสังพูดขึ้นแบบคนไม่อยากพูด เห็นไหมกูบอกมึงแล้ว ประจวบยิ้มแห้งเหมือนผ้าขี้ริ้วที่ลืมตาก รู้แล้วสังกูโง่ กูแม่งโง่เหมือนก้อนอิฐที่โดนลูบคมด้วยนมปลอม เงียบอยู่พักใหญ่ไม่มีเสียงต่อว่าไม่มีการซ้ำเติม มีแค่แก้วเหล้าชนกันเบาๆและเสียงสุนัขข้างห้องเห่าหาเรื่องกับเงาตัวเอง อย่างน้อยมึงก็เคยมีความสุขใช่ไหม ลุงสังพูดทั้งที่ไม่มองหน้า ลุงประจวบถอนหายใจยาวหยิบบุหรี่ซองสุดท้ายมาจุด มีว่าแป๊บเดียวแต่กูก็มี น้ำเสียงลุงเหมือนคนกำลังยิ้มทั้งที่ในใจแม่งร้าวเหมือนเศษกระจก บางทีความสุขแม่งก็เหมือนผายลม แป๊บเดียวแต่ก็รู้สึกดีตอนมันออกมา หลังจากมีมี่บินไปดูไบ ลุงประจวบก็ต้องบินลงเหวชีวิตแบบไม่มีตั๋วขากลับ อะไหล่เก่าในโกดังถูกขายเหมือนซาก เครื่องเสียงบ้านโดนยึดโต๊ะหินอ่อนโดนยกไปขายโลละ15 แม้แต่ชุดนอนลายแมวของเมียเก่า ก็เอาไปขายในกลุ่มเฟซของเก่าหลอนๆได้เงินมา300 หมาแม่มึงตอนนี้กลายเป็นหมาช่างแอร์ เพราะมันไปอยู่กับลูกชายช่างแอร์ใต้ตึก ลุงอยู่คนเดียวในห้องเช่าแคบๆขนาดพอเหยียดขาได้ท่าพับตัวเองเป็นตัวแซดเปิดพัดลมสั่นๆแล้วใช้แสงไฟจากเสาไฟเพื่อนบ้านส่องทางกินข้าว อาหารเย็นวันนี้คือข้าวเปล่ากับน้ำปลา ถ้าโชคดีวันไหนเพื่อนบ้านทอดปลากูอาจได้กลิ่นด้วย ลุงนั่งมองฝ้าเพดานเหม่อลอยคิดถึงทุกอย่าง คิดถึงเมียเก่าที่เคยด่าไอ้เหี้ยจวบมึงจะซื้อรถอีกทำไม คิดถึงหมาแม่มึงที่เคยตื่นมาเห่าข้างบ้านตอนตีสี่ คิดถึงนมของมีมี่ที่ลุงเคยเชื่อว่าของจริง แต่สิ่งที่ลุงคิดถึงที่สุดคือประโยคที่เพื่อนเตือน อย่าเชื่อใจคนที่แค่ยิ้มแล้วขอของ เพราะบางทีมึงจะเหลือแต่รอยยิ้มกับหนี้สิน ที่แม่งไม่มีวันยิ้มตอบมึง ทุกอย่างมันเหมือนฝัน แต่เป็นฝันที่ตอนจบโดนตบด้วยหนังสือทวงหนี้ ในค่ำคืนหนึ่งที่อากาศไม่ร้อนแต่ใจกูแม่งร้อนฉิบหาย ตาเฒ่าประจวบนั่งอยู่ในห้องเช่าขนาด 18 ตารางเมตร ใส่เสื้อกล้ามขาดที่มีรูตรงนมซ้าย กับกางเกงบอลของทีมที่เขาไม่ได้เชียร์ เขาจุดธูปขอขมาภรรยาเก่าที่เสียไปแล้วพร้อมกระซิบเบาๆ มึงดูไว้นะมาลี กูโดนเด็กนมปลอมหลอกกูยับเลยกูแพ้ยับเลยว่ะมาลี ก่อนหยิบปากกาลูกลื่นสามสี มาเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายลงบนหลังใบเสร็จค่าไฟที่ยังไม่ได้จ่าย ถึงมีมี่ ขอบใจที่ให้ลุงได้รู้จักคำว่ารักอีกครั้ง แม้มันจะหลอกแต่ลุงไม่โกรธ ขอให้หนูมีชีวิตดี ลุงขอโทษถ้าเคยทำให้ลำบาก ลุงหมดแรงแล้ว รักเสมอลุงจวบ ลุงเดินไปที่มุมห้องหยิบเชือกฟางเส้นเก่าที่เคยใช้มัดลังอะไหล่ผูกเป็นห่วงอย่างใจเย็นเหมือนคนที่เคยผูกโบวันวาเลนไทน์ให้เมียเก่า เหยียบเก้าอี้พลาสติกสีซีด แล้วก็ปล่อยตัวลงมาพร้อมรอยยิ้มอ่อนๆ ไม่ใช่เพราะดีใจแต่เพราะแม่งเหนื่อยแล้วจริงๆ ข่าวออกทีวีในเช้าวันต่อมา อดีตเศรษฐีเจ้าของกิจการอะไหล่รถยนต์วัย 73 แขวนคอเสียชีวิต คาดสาเหตุจากอาการซึมเศร้าหลังสูญเสียทรัพย์สินและถูกหลอกโดยเด็กฝึกงาน Facebook แชร์กันว่อนพร้อมแคปชั่นประโยคทอง อย่าหลงเด็ก ความเหงาฆ่าคนได้ น้ำตาลูกผู้ชายมันไม่ได้ไหลบ่อยๆ อีกฟากของโลกในคาเฟ่หรูที่ดูไบ มีมี่กำลังนั่งจิบลาเต้ราคา 10 เหรียญกับแก๊งเพื่อนเน็ตไอดอล เลื่อนดูมือถือแล้วจะเอกับข่าวลุงจบแขวนคอ เธอเงียบไปหนึ่งวินาทีน้ำตาคลอเล็กน้อย เหมือนคนที่ดูคลิปหมาถูกทิ้งแล้วรู้สึกเศร้าแบบผิวเผิน โหสงสารว่ะ เธอพูดเบาๆแล้วหยิบมือถือขึ้นมาแชร์ข่าวทันทีพร้อมแคปชั่น RIP ลุงจวบคนดี 2025 รักนะแต่แดกก่อนนะจ๊ะ ยอดไลค์พุ่งรัว เสียงหัวเราะของเพื่อนในวงกาแฟดังลั่น แต่เสียงของลุงเงียบสนิท